ศึกษาคร่าวๆก็ไอศาสตร์หมอดูมันก็จะแบ่งเป็นสองสายก็คือไอทำนายตามตำรากับใช้เซนส์อะไรพวกเนี้ยที่มีพวกพายกระซิบอะไรพวกเนี้ยครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติอาจารย์เคยทำมาทั้งสองอย่าง อาจารย์มีคนกระซิบที่หู ไม่ใช่ไม่มีแล้วอาจารย์ก็ดูไพ่ยิปซีนั่นเราเรียกว่าตำรา คือเราเป็นหมอดูไหม
อ๋อไม่ได้เป็นครับแต่ผมก็เป็นไอสายชอบดูหมอผมไอฝ่ายดูหมอมากกว่า
เออเราเป็นแค่คนดูแต่เราไม่ได้เป็นผู้ดูถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าใจหรอกเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นว่าเขาเนี่ยทำอะไรกันบ้างเราไม่มีทางรู้เลยวิธีเทคนิคอะไรยังไงเราไม่มีทางรู้เพราะเราเป็นคนที่ไปนั่งดู เราไม่ใช่หมอดู เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหมอดูด้วยกันมันจะรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง มันจะเหมือนกันหมดไม่มีต่างกัน และเรื่องเนี้ยเราเถียงอาจารย์ไม่ได้หรอกเพราะอาจารย์เป็นเราไม่ได้เป็น แล้ววงการที่อาจารย์อยู่มาเพื่อนอาจารย์เป็นหมอดูหมดทุกคน มันจะไม่รู้ได้ยังไง ทั้งร่างทรงทั้งหมอดูก็มีหมดมีหมดทุกคนหมอดูตอนแรกเป็นหมอดูอย่างเดียวแต่หลังมาอยู่ไม่ได้ก็เลยไปทำพิธีกรรมเพิ่มนี่ก็มีเยอะแยะ หมอดูอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ก็เริ่มขายของสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปหาดูเลยไม่มีหมอดูคนไหนไม่ขายของ
ครับอันนั้นก็ออกแนวเป็นไอ้มิจฉาชีพในคราบหมอดูหรือเปล่าครับ
มันก็ไม่ใช่มิจฉาชีพไง ถ้ามิจฉาชีพไม่ไปตามจับเขาล่ะ สุดท้ายแล้วมันก็เต็มใจจ่ายไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะเชื่อเขาไงหลงเชื่อเขาว่ามันสามารถทำได้ ทุกวันนี้มันเลยขายกันเป็นปกตินี่ไงก็อย่างวันนั้นที่อาจารย์คุยกับคุณแพรรี่คุยกับคุณด็อกเตอร์ เราก็คุยกันก็เข้าใจกันว่าเออสามารถไปแจ้งความจับได้นะเอาแล้วใครจะไปแจ้งความอ่ะวัดยังทำเลยทุกวันเนี้ยวัตถุมงคลรุ่นรวยร้อยล้านรุ่นเจ้าสัวสามารถเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเนี่ยเขาบอกว่าการโฆษณาแบบเนี้ยเรียกตำรวจไปจับได้เลย แล้วทำไมทุกวันนี้มันยังเต็มไปหมดทำไมตำรวจไม่เดินไปจับเลยล่ะทำไมต้องมีคนไปร้องก่อนเหรอ
อืม
เนี่ยตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปหมดจนมันกลายเป็นถูกไปทั้งประเทศแล้วถ้าไม่มีคนออกมาพูดไม่ออกมากระตุกเตือนสังคมคำถามคือมันจะทวีคูณขึ้นอย่างมากมาย แม้แต่มหาเถรสมาคมเองก็ยังออกกฎว่าไม่ให้พระทำของเหล่านี้แต่ไปดูสิพระดูดวงอ่ะเต็มไปหมดพระทำพิธีกรรมเสกเป่าเต็มไปหมดพระขายเครื่องรางของขลังเต็มไปหมด เงียบไม่พูดเรื่องเนี้ยไม่พูดกันนะ
อืม คนเรื่องจะแดงมันก็ต้องมีผู้เสียหายมาฟ้องร้องนะอาจารย์ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น
ก็นั่นไงมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ต้องรอให้คนคนนั้นอ่ะโดนจนหมดตัวก่อนแล้วค่อยฟ้องคือเราจะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้เหรออาจารย์ถามจริงเราจะปล่อยให้สังคมเราลูกหลานเราเจอจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วค่อยมานั่งฟ้องร้องกันแล้วก็เป็นบทเรียนบทเรียนเสร็จปุ๊บก็ด่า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  เราจำเหตุการณ์ตอนหมอดูครั้งนั้นได้ไหม ที่หมอดูเนี่ย ไปขโมยดวงคนหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็มานั่งฟ้องร้องกันในรายการจนอาจารย์เจ้าไปนั่งอยู่ในรายการโหนกระแส
ครับ
จนมีหมอดูเนี่ยมาโต้วาทะกับอาจารย์คนทุกคนเนี่ยเข้าข้างอาจารย์หมดไม่มีใครเข้าข้างหมอดูเลยทุกคนเข้าข้างอาจารย์หมดเพราะเห็นตรรกะชัดเจน แต่พอเวลามาถึงวันนี้กลับกลายเป็นหลงลืมในวันนั้นไปหมดเลยว่าที่อาจารย์พูดต้องการกระตุกเตือนสังคมให้มีสติสัมปชัญญะแล้วถ้าเราเชื่อหมอดูแบบนี้อีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จะมีไอ้วิชาไอ้ไอ้ที่เราเรียกว่ามิจฉาชีพเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายโดนหลอกจนหมดตัวก็กลับมาออกรายการอีก แล้วก็ตึกกระตุ้นสังคมแล้วคนก็ด่าหมอดูเสร็จพอเวลาเรื่องเงียบก็กลับไปเข้าข้างหมอดูเหมือนเดิม มันวนอย่างเงี้ยมากี่ครั้งแล้วอาจารย์เลยพูดในรายการโหนกระแสวันนั้นว่าวันเนี้ยทุกอย่างที่เราไปเชื่อหมอดูกันสุดท้ายมันก็กลับมาจบที่โต๊ะรายการโหนกระแสแบบนี้ทุกที และสังคมก็ลืมไปไปเชื่ออะไรสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้ว มันโดนมันไม่รู้จะโดนกันยังไงมันเป็นไม่รู้จะเป็นกันยังไงแต่ก็ไม่เคยเข็ดไม่เคยหลาบเพราะโดนโลกมันดึงไปโดนกระแสสังคมดึงไปโดนความเชื่อความเห็นผิดดึงไปลากไปเนี่ยโดนจับตัวกันไปแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมันไม่ใช่ว่าอาจารย์เหมาหมอดูทั้งหมด แต่อาจารย์พูดถึงศาสตร์ที่มันเป็น ศาสตร์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างเรื่องเดรัจฉานวิชาอย่างเงี้ย คนก็ชอบไปจับประเด็นว่าอาจารย์พูดถึงเดรัจฉานวิชาหมายถึงวิชาการวิชาชีพทางโลกไม่ใช่ อาจารย์ก็ย้ำไม่รู้จะย้ำไงว่าอาจารย์พูดเฉพาะเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ เนี่ยก็ไปตีไปอะไรกันก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีความเข้าใจโดยรอบนะไม่ฟังให้มันชัดเจนว่าสิ่งที่อาจารย์สื่อสารอยู่กำลังสื่อสาร
ครับถ้าอธิบายอย่างนี้ก็เคลียร์เลยครับถ้าอธิบายอย่างนี้เคลียร์เลย
อาจารย์อธิบายอย่างนี้มาตลอด แต่เวลาอธิบายเสร็จแล้วมันไปจับไอ้คงคำอธิบายนี่มาพูดไหมล่ะไม่มันไปจับอะไรมันไปจับเฉพาะตอนด่าแต่ตอนอธิบายอ่ะไม่ฟัง อาจารย์อธิบายแบบนี้มาตลอดสามปี จะบอกว่าไม่อธิบายได้ไงอาจารย์พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกแต่เวลาฟังฟังไหมไม่ฟังกูจะฟังเฉพาะตอนด่าแล้วก็เอาไปด่า จะฟังเฉพาะตอนที่ไปพูดถึงหมอดูแล้วก็เอาประเด็นนั้นตัดคลิปวิดีโอนั้นแล้วก็เอาไปด่าเอาไปเป็นดราม่ากัน แต่ที่เขาสอนกันมาตั้งมากมายเนี่ยไม่ฟังเนี่ย ก็เพราะว่าไอ้อันที่สอนดีไม่จับไงไปจับอันเฉพาะที่สอนไม่ดี อันที่สอนถูกไม่จับไปจับเฉพาะที่สอนผิดอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปถูกได้ยังไงล่ะมันก็ผิดอย่างเดียวเพราะมันจับแต่มันจับแต่ผิดไงมันไม่จับถูกไง เนี่ยปัญหาอธิบายไว้หมดอ่ะเนี่ยที่คนทุกคนพยายามบอกอาจารย์สอนผิดสอนผิดสอนถูกกับสอนเต็มไปหมดเลยอธิบายไว้หมดบอกว่าเนี่ยมันย้อนแย้งย้อนแย้งยังไงไปฟังให้มันรอบคอบสิใครจะมานั่งพูดทุกเรื่องให้มันจบได้ในเวลาเดียวกันล่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจับเอาตรงนู้นจุดหนึ่งเอาตรงนี้จุดหนึ่งไปพูดตรงนู้นจุดหนึ่งตรงนี้ทีหนึ่งแต่ตรงที่พูดดูดีไว้เนี่ยอธิบายไว้อย่างอธิบายรอบคอบไม่เอาตรงนี้ไปพูดแต่คำถามคือใครจะมานั่งอธิบายได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็มีเรื่องใหม่ๆในการพูดอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ตัดตอนรวบรัดแล้วจะให้อาจารย์พูดรวบรวมทุกอย่างทุกครั้งในคำถามในคำตอบเดียวมันจะรวบรวมหมดได้ยังไงมันก็หมดเวลาพอดีอย่างเงี้ย
ฮะแต่โดยส่วนตัวผมชอบนะครับเออ มีคนมาคอยแก้ให้เราอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดีอะตอนที่ช่วงเราผิดพลาด
มันดีอาจารย์นะไม่ติดเลยเรื่องแก้แต่การแก้เนี่ย มันต้องแก้โดยสุจริต มันต้องแก้โดยเป็นกัลยาณมิตรไม่ใช่ไปแก้โดยการไปค่อนแขวะไปด่าทอต่อว่าไปดูถูกเหยียดหยามเราลองดูเจตนาดิเดียว คนทุกวันเนี่ยที่นั่งแก้กันเนี่ยเขาแก้กันด้วยเจตนาสุจริตหรือแก้ด้วยเจตนาทุจริต แก้ด้วยเจตนาของความเมตตาสงสารตามพรหมวิหารสี่หรือแก้ด้วยเจตนาของโมหะราคะโทสะโมหะ เราลองกลับไปดูแล้วลองนั่งพิจารณาดูซิว่าเจตนาเขาต้องการทำลายอาจารย์เพื่อให้ยุติการสอนหรือเจตนาเพื่อตำหนิติติงตามธรรมจะได้สอนต่อไป เราลองกลับไปพิจารณาดีๆว่าสิ่งเหล่านั้นมันกำลังเป็นอะไร มันกำลังอยู่ในบริบทไหน คนเตือนอย่างเป็นกัลยาณมิตรที่อาจารย์เห็นก็มีพระอาจารย์สมบูรณ์นั่นนะที่เตือนอย่างเป็นกัลยาณมิตรมีสติสัมปชัญญะในการเตือน ที่เหลืออาจารย์ไม่เห็นมีใครเตือนอย่างเป็นกัลยาณมิตรสักคนมีแต่ต้องทำลายทำร้ายกัน พระมหาก่อนหน้านี้ที่มีปัญหากับอาจารย์นั่นก็ไม่เห็นจะเตือนอย่างมีกัลยาณมิตรนั่นเตือนแบบต้องการจะทำลายทำร้าย มีโทสะของตัวเองเป็นที่ตั้งเอาคนอื่นไปแขวนอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้เราต้องพิจารณา
อ่าครับก็ถือว่าวันนี้ผมมาเคลียร์ใจอาจารย์นะครับก็แค่นี้แหละครับอาจารย์
สาธุ ลองไปถามหมอดูไปครับไปถามเพื่อ กูเวียนหัวควรไปหาหมอไม่ใช่ไปนั่งหาหมอดูปัญญาอ่อน กูเวียนหัวกูก็ด่ามึงได้นะ อีพวกปัญญาอ่อนเนี่ยชอบสร้าง คำพูดแปลกๆขึ้นมามึงป่วยมึงไปหาหมอดูทำหอกอะไรเพ้อเจ้อ ชอบสร้างคำพูดแบบนี้กันจนคนมันคิดว่าเป็นเรื่องจริง เวลาป่วยเป็นไข้อาการไม่ดีก็ไปหาหมอไปหาร่างทรง หาหมอดูไปหาร่างทรง มึงสร้างเหตุผิดชีวิตมึงจะดีขึ้นได้ยังไงวะ ก็ทำให้เราสงบมึงไปเอามาจากไหนฟังเพลงแล้วสงบมีแต่เพลิน สงบกี่โมง มึงฟังเพลงมึงก็ไหลไปตามอารมณ์เอาอะไรมาสงบก่อน มึงอย่ามาคิดเองเออเองให้มันมากนะ สรุปไม่ได้โดนจับใช่ไหมอ้าวแล้วถ้ากูจับกูจะมานั่งไลฟ์สดอยู่ได้ยังไงทุกวันนี้ล่ะ ล่าสุดนี่กูได้ยินว่าตัวเองตุยแล้วนะตอนเนี้ย ผมอยากถามอาจารย์เบียร์อีกนานแค่ไหนครับพระศรีอริยเมตไตรจะลงมาตรัสรู้อีกนาน และพวกเพลงที่บรรเลงแล้วก็มีเสียงคลื่นโทนนี่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทอันนี้ได้ไหมครับไม่ได้จ้า ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะใช้ตัวมึงนั่นแหละไม่ต้องไปสวนขวายหาอะไร
อาจารย์ครับแล้วทำป้ายไวนิลอะไรไหมครับอาจารย์
เดี๋ยวขอคิดก่อน อาจารย์ทำไมช่วงนี้กระแสอาจารย์ดูตกจังเลยสงสารอาจารย์ไม่ต้องมาสงสารกูจ้ะกูยังไม่รู้สึกสงสารตัวเองเลย กูไม่ได้รู้สึกว่ากูได้รับผลกระทบอะไรเลยมึงไม่ต้องมาสารแหนสงสารกูนะ แหมสงสารจังเลย กระแสตกก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตกู กูจะค่อนข้างสบายใจด้วยซ้ำเวลากูไปไหนมาไหนไม่ต้องมีคนมาถ่ายรูปกับกู เมื่อเช้ากูแวะตลาดมือสองแวบเดียว คนยังลุมก็มาถ่ายรูปกับกูอยู่เลยกูเบื่อมากเลยช่วยตกจริงๆทีเถอะ กูเหนื่อยกูอยากพักบ้างกูอยากไปไหนมาไหนไม่ต้องมีใครมาสนใจกูบ้าง ดูซึมๆไปนะ กูง่วงจ้ากูไม่ได้ซึม กูนอนน้อย แหมดูซึมๆไปนะก็กูไม่ได้นอนกูก็ต้องซึมสิมึงใช่กู alert หรือไงคนง่วง เมื่อคืนนอนดึกสิกูรอทำพื้นจ้ะน่ะ กว่ากูจะได้นอนจ้ะน่ะปาเข้าไปตีอะไรก็ไม่รู้น่ะกว่าจะเสร็จก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว อาจารย์เข้าดู TikTok เค เอ็ม หน่อยค่ะ คืออะไร อืม มีมีช่องหนึ่งบอกว่าพระเจ้าเคยทำนายว่าพระศรีอริยเมตไตรจะลงมาประสูติเป็นพระเยซูไม่ใช่จ้ะเพอเจอร์จ้ะอันนี้เพอเจอร์และกล่าวตู่ ยังไม่โดนรวบเหรอคะแล้วมึงนะไม่โดนเหรอ กูเนี่ยปลอดภัยแต่กูว่ามึงอะไม่ปลอดภัยแล้วล่ะอีกไม่นานน่าจะโดนรวบอะนะ อืม ทำไมคนไทยเชื่อข่าวปลอมง่ายจังครับอืมกูก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมิจฉาชีพ ทำธุรกิจเจริญเติบโตในประเทศไทยกูก็ไม่แปลกใจก็มาเป็นอย่างนี้กันไง พี่ไม่ได้ดูหนังคนแท้พระเกหรือครับไม่ได้ดูอะกูไม่ดูหนังมึงจะมาให้กูดูหนังเรื่องอะไรล่ะ เอออีนี่ก็ถามอะไรปัญญาอ่อน หนังกูเล่นเองกูยังไม่คิดจะดูเลย นับภาษาอะไรกับหนังที่กูไม่เล่นจะเอาเวลาที่ไหนไปดู ยี่สิบเจ็ดเจออาจารย์ที่วัดป่านาคำน้อยอาจารย์ไม่ได้ไปยี่สิบเจ็ดนะอาจารย์ไปยี่สิบห้า วัดป่านาคำน้อยอาจารย์เข้าไปวันที่ยี่สิบห้านะไม่ใช่ไปวันที่ยี่สิบเจ็ด ไปช่วงบ่าย